I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องดีม Channel นะคะ วันนี้เราก็มากันในลุคหน้าสดเลยทีเดียวโทรมนิดนึงนะคะ ทุกคนเพิ่งตื่นนอนเลยเมื่อคืนก็นอนดึกด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเรามาในชุดนักเรียนกันเลยนะคะ เพราะเตรียมตัวที่จะแต่งหน้าไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็สายมากแล้วนะ แต่ก็ยังทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมด้วยนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ เราต้องลงน้ำตบก่อน เพราะน้ำตบเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหน้าใสนะคะ และก็แบบว่ายังไงล่ะ มันจะช่วยให้หน้าเราฟูอ่ะ ทุกคนหน้าเราก็จะขาวแล้วก็เนียนใสด้วยนะคะ ทุกคน อีกอย่างนะคะ น้ำตบตัวนี้อ่ะ น้ำตบมันเป็นน้ำตบแซดดีอ่ะ มันเห็นปะเนี่ย มันไม่โฟกัสอ่ะ เห็นปะ นี่แหละค่ะทุกคน คือน้ำตบตัวนี้อ่ะ มันจะช่วยในเรื่องของที่แบบว่ารอยสิวนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยหน้าโทรมเนี่ยเหมาะนะสำหรับตัวนี้อ่ะ คือช่วยดีมาก ตัวนี้ก็ไม่แพงนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ หาซื้อได้ง่ายด้วยค่ะทุกคน คือการลงน้ำตบนะทุกคน มันจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยแบบเนียนใสฟูแบบได้อีกขั้นหนึ่งเลยอ่ะ เนี่ยน้ำเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย เวลาลงน้ำตบหรือเวลาเราลงครีมลงอะไรอะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จอาบน้ำเสร็จให้เรารีบลงภายในหนึ่งนาทีเลยนะทุกคน เพราะตอนนั้นน่ะจะเป็นตอนที่หน้าเราอะซึมซับดีที่สุดนะคะ วันนี้เราต้องไปเจองานหนักนะคะ แล้วก็ตบไปเยอะๆเลยหน้าเราจะได้ไม่โทรมนะคะ แล้วก็ สู้อะไรอะไรได้อย่างอย่างนะจ๊ะ ทำไมหน้าโทรมจังเลยอะ พอดีว่านอนดึกติดกันมาหลายวันก็เป็นธรรมดานะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ทุกคน คือหลายคนใส่แมสใช่ไหม แล้วก็จะเจอกับปัญหานี้ก็คือการเป็นสิวนะคะ รีมแนะนำตัวนี้เลยทุกคน ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของสิวมาก เพราะเมื่อคืนนี้ดีมใส่แมสใช่ไหม ก็เป็นสิวอยู่ตรงเนี้ย และทีนี้มันขึ้นมา และดีมก็เลยเอาตัวนี้ทาก่อนนอนนะคะ ไปที่หนึ่งจุดที่หัวสิวนะคะ จะช่วยให้ของเรื่องที่แบบว่าหัวสิวอักเสบนะคะ ทาไปปุ๊บตื่นเช้ามาก็คือยุบเลยนะคะ ก็ทาอีกสองวันก็หายนะคะ คือตัวนี้ดีมากนะคะ วันนี้เราก็จะทาลงไปแต้มนิดนึงนะคะ น้ำเขาก็จะเป็นใสๆตรงนี้ ตรงนี้นะคะ คือหลายคนจะชอบเจอปัญหาการเป็นสิวนะจ๊ะ ต่อไปดีมก็จะลงไปโรงเรียนเลยทุกคน คือจะขาดกันแดดไม่ได้นะคะ ดีมจะใช้เป็นกันแดดตัวนี้นะคะ ทุกคน คือตัวนี้หาซื้อได้ง่ายนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นเลยค่ะทุกคน ไม่แพงนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ เพราะทุกอย่างที่ดีมใช้มันจะไม่แพงนะคะ เพราะว่าไม่มีตังค์ค่ะ ทุกกันแดดที่ดีมใช้มันจะไม่เป็นแบบว่ารองพื้นนะทุกคน เพราะหน้าดีมันจะไม่เข้ากับรองพื้นมาก เพราะทาระหว่างวันแล้วมันจะวอกนะจ๊ะ ก็เลยจะไม่ใช้ไปเลย จะใช้แค่รองพื้นก็ไม่ใช้รองพื้นนะทุกคนขอโทษพูดผิดนะจ๊ะ จะใช้แค่กันแดดตัวเดียวจบนะคะ แต่งหน้าไปโรงเรียนควรแต่งเบาๆนะคะทุกคนไม่งั้นนะคะ เดี๋ยวจะโดนรวบเอานั่นเองค่ะ โอเค ปกติดีเป็นคนไม่มีคิ้วนะทุกคน ถ้าไม่เขียนก็จะไม่มีเลยนะจ๊ะ โอเค ก็รอหน้าแห้งนิดนึง เราอย่าเพิ่งทาทับทับถมไปนะทุกคน เพราะว่าการที่เราใช้ครีมแต่ละตัวถ้าเราทาทับทับถมไปเลยมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพของมันเต็มร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าหน้าเราแห้งแล้วนะคะ ใช้ต่อไปนั่นก็คือแป้งฝุ่นธรรมดานั่นเองค่ะทุกคน คือดีมใช้ตัวนี้นะ คือแบบมันจะบางเบามาก จะไม่ใช้รองพื้น จะไม่ใช้อะไรเลย คือใช้กันแดดแล้วก็จะลงเป็นแป้งฝุ่นเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวแปรงนะคะ เป็นตัวปัดแทน คือแบบมันจะช่วยให้หน้าเราเบาอ่ะ คือดีมเป็นคนที่เหงื่อเยอะ ถ้าทาแบบว่ารองพื้นไปอ่ะ มันจะทำให้หน้าดีมาวอก แล้วทีนี้การเติมระหว่างวันอ่ะ มันก็จะแบบว่ายังไงอ่ะ เป็นขุยๆอ่ะทุกคนเข้าใจปะ ถึงจะใช้รองพื้นตัวไหนที่แบบว่าดีๆอ่ะ มันก็เป็นนะ เพราะดีมอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ถูกกับรองพื้นนะจ๊ะ หน้าน่ะไม่เข้าเลยแหละ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็เลยจะใช้แค่ ตัวนี้อย่างเดียวนะคะ ก็เลยจะหาแต่พวกที่แบบว่าน้ำตบหรือสกินแคร์ที่แบบว่าช่วยในเรื่องของหน้าใสมานั่นเองนะคะ นี่พอเราทามันก็จะใบขึ้นใช่ไหม เราก็แค่นี้พอจบนะจ๊ะ โอเคค่ะ ลงหน้าเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงแป้งฝุ่นก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะช่วยให้แบบว่าหน้าเราไม่โทรมมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นงานคิ้วเลยค่ะ คิ้วดีมจะไม่ใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะ ดีมจะใช้เป็นแบบว่าตัวนี้แบบนี้แทน ก็คือจะเป็นผงสอเขียนคิ้วนะคะ และดีมก็จะใช้เป็นตัวแบบนี้ เห็นไหมทุกคน ดีมก็จะใช้เป็นตัวแบบนี้นะแทนนะจ๊ะ กับผงสอเขียนคิ้ว เพราะมันจะช่วยให้แบบว่าคิ้วเราธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ หรือเปล่านะ แต่ดีมชอบใช้อ่ะ ไม่รู้ยังไง อุ้ยตกแตกแน่เลย ดีมก็จะเขียนไปตามโค้งคิ้วเลยนะทุกคน เพื่อแรกก่อนเลยค่ะ เขียนคิ้วนะจ๊ะ ต้องติดกลิป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเขียนไม่ถนัดนะคะทุกคน เพราะว่าดีมอ่ะไม่ไม่ก็แบบว่าไม่แต่งหน้าไอ้นี่อยู่แล้ว <laughs> ไม่แต่งหน้าต่อหน้ากล้องทุกคน แล้วมันก็จะเป็นที่แบบว่าอย่างนี้แหละ อันนี้คือแต่งจริงไปจริงเลยนะ ไม่มีโป๊ะใหญ่ใดเลยจ้า คือใครที่คิ้วเข้มอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะ แต่ดีมเป็นคนที่ไม่มีคิ้วเลยนะจ๊ะ ต้องเขียน นี่นะคะ ก็แบบว่ากันคิ้วไว้แล้วก็เขียนก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้ตัวเกลี่ยตัวนี้นะคะ เกลี่ยเกลี่ยหัวมันนะคะ นี่นะจ๊ะ ก็แบบว่าเขียนแล้วใช่ไหมก็จะปัดปัดหัวมันนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ ถ้าดีมเขียนแบบว่าเขียนคิ้วแบบว่าเล่น TikTok อะไรคนจะถามนะว่า พี่ดีมเขียนคิ้วยังไงคะ สักคิ้วหรือเปล่าคะ ไม่ได้สักค่ะใช้ คือเราใช้อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบธรรมชาตินะทุกคน แต่ถ้าดีมลงเป็นแบบนี้ ลงเป็นแบบว่าคู่กับพู่กันตัวนี้ คือแบบจะเหมือนสักมาก เพราะหลายคนจะรู้นะคะในวงการคิ้วเลยค่ะว่าถ้าเราเขียนตัวนี้นะคะ มันจะเหมือนสักมาก แต่ไม่ได้สักนะคะ เพราะกลัวเข็ม เรียบร้อยค่ะ เขียนคิ้วเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือดีไม่เข้าใจนะว่าหลายโรงเรียนอ่ะไม่ให้เด็กแต่งหน้า คือเพราะอะไร อันนั้นไอ้เนี่ยจะน่าเป็นเพราะกฎระเบียบแหละ แต่คือแบบดิมเลือกเรียนที่แต่งหน้าได้เพราะแบบว่าถ้าให้เราแต่งหน้าไปโรงเรียนได้ใช่ไหม ก็จะแบบว่าเวลาเราไปเรียนเราก็จะไม่ได้กังวลกับเรื่องที่แบบว่าหน้าเราโทรมอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นลงตาค่ะ ตาดิมจะไม่ลงอะไรมากนะทุกคน เอาแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติก็พอนะจ๊ะ ก็จะลงเป็นนี่นะคะ ตัวนี้เลยจะเป็นทั้ง จะเป็นทั้งตาและก็จะเป็นทั้งแก้มเลยนะคะ ก็จะลงเป็นตัวนี้นะคะ อ่อนๆบางๆลงบางๆพอนะทุกคนไม่ต้องลงเยอะ เพราะเราไม่ได้ไปเล่นงิ้วนะ เราไปโรงเรียนนะคะ แค่นี้พอ พอมีสีทุกคนเห็นไหมในกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะโอเคค่ะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะทุกคน เพราะเราสวยอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรเยอะแยะนะจ๊ะ ผู้หญิงเราควรจำไว้สวยแล้ว แต่เราแต่งเพื่อให้เราสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ แค่นี้ก็สวยแล้วทุกคน ลงไปที่หัวตากับหางตาแค่นี้ก็จบนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็เหลือแค่ปัดแก้มแล้วก็ เราก็มือเกลี่ยๆนิดหน่อยนะคะทุกคน ถ้ามันเข้มมากเกินไป เพราะว่าคิ้วเราก็จะเต็มแล้ว ถ้าเราจัดเต็มหน้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวจะเจอกันนะคะ ต่อไปนะคะจะใช้แปรงคือปัดแก้มก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ อ่อนๆนะคะ ทุกคนขอย้ำเลยว่าอ่อนๆ เพราะเราอย่าปัดไปเยอะเดี๋ยวจะเป็นแก้มลิงนั่นเองนะคะ เทคนิคการแก้มของดิมกิมดิมก็จะปัดมาแบบนี้นะคะ ทุกคน ปัดตั้งแต่ตรงนี้มาอยู่ถึงตรงนี้อ่อนๆก็พอ ไม่ต้องปัดเข้มหรอกค่ะ เพราะว่าเรามาในสายเบลๆนะคะ ไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ปัดแก้มแบบแดงเบลๆนิดนึงนะคะ เริ่มสวยแล้วทุกคนทาลิปอีกนิดหน่อยก็สวยเลยนะจ๊ะ นี่มันก็จะแบบว่า เป็นอะไรยิ่งขึ้นนะจ๊ะ คือย้ำนะคะ โรงเรียนดีมแต่งหน้าได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นงดดราม่านะคะ ก็ลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปป่านนี้ก็คงจะดราม่ากันแล้วนะคะ แต่งหน้าได้นะคะ เพราะว่าครูให้นักเรียนสวยได้ค่ะ และครูก็สวยเหมือนกันนักเรียนนะจ๊ะ ปัดแค่นี้พอนะคะ ปัดจมูกด้วยเพื่อที่จะแบบว่าความธรรมชาติแล้วเราก็จะปัดปัดออกนะคะ โอเคค่ะทุกคน ต่อไปจะเป็นการดัดขนตานะ หลายคนอาจจะไม่ดัดนะคะ แต่ดีมจะดัดนะ เพราะขนตาเนี่ยไม่มีเลยนะจ๊ะ ดัดไปจ้า ระวังหนีบหนังตานะจ๊ะ นี่เรียบร้อยเสียงอะไรอาจจะเยอะนะทุกคน เพราะดีมเปิดหน้าต่าง เปิดไลน์ออกเพื่อให้แสงเข้าทำคลิปนั่นเองนะคะ เพื่อทุกคนเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ กดนะคะ กดเพื่อเป็นกำลังใจค่ะทุกคน ต่อไปนะคะคือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการลงลิป พี่ดีมหลายคนถามเข้ามานะว่าพี่ดีมใช้ลิปอะไรคะ ใช้ลิปสติกอะไรคะ คือใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นลิปจิ๋วนะคะ ดีมใช้เป็นเบอร์แปดหรือเบอร์หกไอเนี่ยจำไม่ได้นะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้ลิปไอ้นี่ตัวไหร่เท่าไหร่นะคะ จะใช้แต่เวลาที่แบบว่าพกไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนก็จำไม่ได้แล้วนะจ๊ะ คือตัวนี้นะคะจะติดทนนานมากใช้ดีมากระหว่างวันนะจ๊ะ แต่ดีมอะก่อนที่จะทาลิปนะจ๊ะ ก็จะแบบว่าปากเรามันจะไปแห้งใช่ไหม มีน้ำลายดีมก็จะแบบ เทคนิคส่วนตัวนะ มันจะช่วยให้ดีติดมากขึ้นนะจ๊ะ แล้วเราก็จะลงเลยจ้า มันก็จะเป็นลิปจิ๋วนะจ๊ะ นี่เป็นแท่งเล็กๆน่ารักมากสมชื่อมากเลยนะคะ ทาแต่ข้างใน ข้างในให้แบบนะ ข้างนอกนะจ๊ะ ทาแดงๆไปเลยค่ะ เพราะเราใส่แมสครูไม่เห็นแน่นอน นี่คือโอกาสนาทีสองของเรานะคะทุกคน ที่นักเรียนเรานะจ๊ะต้องทำ สวยแล้วเห็นไหมแค่นี้ก็สวยแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็จะแบบว่าโทนหน้าโอเคเข้ากันนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเป็นการแต่งหน้าของดีมเสร็จแล้วนะคะแต่งหน้าไปโรงเรียนแค่นี้พอนะคะทุกคนแล้วก็จะลงแป้งฝุ่นอีกนิดหน่อยทับๆไปนะคะทับๆความแดงทับๆความแบบว่าอ่อนๆนิดนึงนะคะกลบเกลื่อนความแบบว่าแบวๆไปนิดนึงนะจ๊ะ โอเคค่ะมัวแต่แต่งหน้านะคะแล้วก็ลีลาเพราะตอนนี้จะไม่ทันโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะถ้าหน้าถ้าแบบว่าเราเลือกใช้สกินแคร์ที่ดีนะคะเราแต่งหน้ามาเสร็จไม่จำเป็นต้องใช้รองพื้นนะคะหน้าเราก็สามารถสวยเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ งั้นดีมขออนุญาตไปรีดผมแต่งตัวจัดการอะไรตัวเองให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมนะคะอยากให้ดีมทำคลิปอะไรก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวดีมจะมาทำให้ส่วนวันนี้